โอเคครับขออภัยนะครับพอดีผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะครับเดี๋ยวให้แดพูดต่อตอนช่วงที่ว่าเรื่องของการระบายน้ำออกสู่หน้าหน้าริมแม่น้ำหน้าเมืองหน้าเขื่อนนะครับ
ครับที่บริเวณในเมืองครับ เขื่อนเนี่ยเราเห็นสภาพก็คือสูงประมาณ หนึ่งเมตรกว่านะครับจากน้ำทะเล ทีนี้ก็ในส่วนของถนนหน้าถนนที่ ผ่านหน้าป้อมตำรวจนะครับเข้าไปในศูนย์ค้ามหาราชเรียกว่าถนนพัฒนา พี่น้องลองไปนี้ครับว่า ในย่ามที่ว่าน้ำขึ้นสูงสุดนะครับ เช่น อังคารที่ถึงนะครับ
ออกสู่หน้า
น้ำเนี่ยคูระบายน้ำเนี่ยครับเวลาขึ้นสูงสุดนี่นะมันจะอยู่ปริมๆนะครับกับขอบถนนก็สูงประมาณห่างกันสักคืบคืบหนึ่งนะครับ ท่อระบายน้ำเนี่ยมันมีซ่องท่อที่หน้าเมืองปัจจุบันนะครับก็คือที่บริเวณต้นโพหรือว่าที่ปฏิบัติกรรมหมายมหานะครับเป็นท่อขนาดใหญ่ ต่ำจากถนนนี่ลงไปประมาณสองเมตรครึ่งถึงสามเมตร ส่วนอีกท่อหนึ่งก็คือผ่านป้อมตำรวจไปลงที่เรือนแพอันนั้นเป็นท่อขนาดหนึ่งเมตรครับ ทีนี้เวลาฝนตกครับ ถ้าน้ำทะเลมันนุ่น พี่น้องถึงสภาพไหมครับว่าตกหนักแบบนี้ น้ำมันอันอยู่มันก็ระบายไม่ได้นั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ทีนี้ก็ในเรื่องนี้ครับเราก็ได้มีการแก้ปัญหาโดยให้ทางกรมโยธาธิการนะครับมาออกแบบได้มาสำรวจแล้วได้ดำเนินการแล้วนะครับ ท่อจะมีสองท่อ ท่อแรก จะ เริ่มต้นจากมหาราชมอเตอร์ไซค์ ไปตามถนนอิสราแล้วก็ผ่านสี่แยก ถนนคงคา ไปถึงสะพานเจ้าฟ้าและลงทะเล ก่อนลงทะเลตรงนั้นนะครับมันจะมีท่อเป็นบ่อผักบ่อสูบน้ำขนาดใหญ่ ถ้าน้ำปกติมันเนี่ยครับมันก็ไหลได้ตามปกติแต่ถ้าว่าน้ำทะเลเกิดฝนตกเราสูบออกไปเลย จุดที่สองก็คือจากมหาราชมอเตอร์ไซค์ ตรงมา ถึงถนนนา ถนนพัฒนาเลี้ยวขวาไปออกป้อมตำรวจลงทะเล ตรงนี้ก็จะมีโถขนาดใหญ่ครับผ่านไปคือสองเมตรแปดสิบ สูงเมตรแปดสิบ แล้วจะมี บ่อสูบน้ำขนาดใหญ่อยู่ติดกับทะเลมีเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่พร้อมที่จะสูบน้ำไปได้นี่จะเป็นการแก้ไขปัญหาอย่างถาวร แล้วก็เกิดขึ้นแน่นอนครับอีกไม่นานขนาดนี้ ส่วนอีกเรื่องนึงครับที่พี่น้องสอบถาม ว่าไอ้ที่ ถนนธนาศัพท์นะครับ ท่อว่างไว้แล้วบ่อพักก็ว่างไว้แล้วแต่ไม่ทำสักที อันนี้เราเลือกผู้รับเหมาไม่ได้พี่น้องครับ การประกวดราคาเนี่ยเขา bidding กัน เขาขอราคากันนี้ เราไม่สามารถที่จะเลือกได้ไม่สามารถจะกำหนดว่าบริษัทนี้ต้องได้นี่ต้องได้นี่ไม่ได้ครับ เขาขอมาแล้วก็หมายความว่าจะเป็นบริษัทดีหรือไม่ดีนี่เราก็ไม่อยากรู้พอสุดท้ายออกมาแล้ว มีหลายบริษัทพี่น้องเป็นปัญหา ปัญโครงการนี้ครับตั้งหกเดือนแล้วครับที่ดินหน้าว่างเสร็จแล้ว แต่ปรากฏว่าผู้รับเหมาครับก็ไม่ดำเนินการเพิ่งจะเข้ามาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับตอนนี้เริ่มพุดแล้วเริ่มว่างแล้ว เข้าไปได้ประมาณสักประมาณสักห้าสิบเมตรตรงนี้ครับ ก็คาดไว้ประมาณสักอาทิตย์นะครับก็คงจะถึงถนน สายจุฑามาศอันนี้ก็จะแก้ปัญหาแล้วก็ต่อไปก็จะมีการปรับปรุงผิวจราจร ก็คงจะแล้วเสร็จอีกไม่นานครับพี่น้องครับ
ครับต่อไปเรื่องของ การขึ้นขาแพงเฉาของตลาด สภาวะตะวันเจ้าฟ้าครับจริงหรือไม่ครับมีการขึ้นราคาจริงหรือไม่ครับ
อันนี้เรียนพี่น้องนะครับว่าการจัดหาประโยชน์ในพื้นที่สาธารณะก็ตามหรือในที่ของ เทศบาลก็ตามเนี่ยนะครับเขามีคณะกรรมการจัดหาประโยชน์ซึ่งผมก็เป็นเพียงแค่ส่วนเดียวนะครับคนเดียว แล้วก็จะมีทางด้านของตัวแทนของราชการนี่เข้ามา เช่นสตง เช่นธนารักษ์ เช่นทางด้านของฝ่ายปกครองหรือว่าท้องถิ่นจังหวัดนะครับเขามีหลายคนเพราะฉะนั้นการพิจารณาเนี่ยครับไม่ใช่ผมคนเดียว เพราะนั้นเขาก็แล่อยู่ครับว่าจะเป็นหรือ ตลาดสดมหาราชครับหลังจากที่ได้มีการพิจารณาไปแล้วพี่น้องก็รองเข้ามาพิจารณากันสามรอบครับพี่น้อง จนทางว่าอย่างห้าร้อยบาทเท่าเดิมครับเม็ดละห้าร้อยบาทเคยเก็บอยู่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ห้าร้อยบาทต่อแผง และปัจจุบันก็ยังห้าร้อยบาทต่อแผงและต่อสัญญาครับ สามปีต่อหนึ่งครั้ง แล้วก็คิดค่าต้นยาเพียงหกร้อยบาทต่อครั้ง ทีนี้มันก็มีอยู่นอกเขตนะครับคนในเขตเก็บห้าร้อยบาท ต่อหนึ่งเม็ดหรือสองเม็ด คนนอกเขตก็หกร้อย บาทต่อหนึ่งเม็ดคูณสองเม็ดเหตุผลอยู่ข้างนอก เขามีเงินอุดหนุนหลายหัว ในนี้มีเงินอุดหนุนหลายหัวแต่เมื่ออยู่ข้างนอกครับเทศบาลเราไม่ได้ครับเขาคิดหกร้อยแต่มันมีอยู่ตวง ที่เป็นประเด็นก็คือว่า คนที่เช้าไปแล้วครับ แพงละห้าร้อย แต่ไปให้เช้าต่อครับ เดือนหนึ่งสองพันห้าบาทสามพันบาทไอ้ตรงนี้เลยครับที่บอกว่าแพง ไม่ใช่แพงเพราะค่าแพงของเทศบาล เพราะค่าแรงขั้นต่ำนะครับที่เราเริ่มต้นในปีสี่หกครับ มันก็เพียงแค่ร้อยกว่าบาทนะครับแต่ปัจจุบันนี้สามร้อยกว่าบาทนี่นายกประยุทธ์ใจขึ้นเป็นสี่ร้อยกว่าบาทนะครับอีกไม่นาน ที่มาสะพานเจ้าฟ้า เขาคิดเป็นตารางเมตรคิดเป็นตารางเมตรคนที่ใช้ตารางเมตรน้อยกระจายน้อยคนคิดตารางเมตรมากกระจายมากก็ยังไม่ยังไม่ขึ้นราคาเท่าใดนี่พี่น้องแต่ว่าเพียงแต่ว่าพอเขาขยายพื้นที่ก็แน่นอนนะครับ กว้างเท่าใดยาวเท่าใดคูณกันแล้วคูณตารางเมตร มันก็เป็นตัวเลขที่พี่น้องก็อาจจะได้เห็นนะครับว่าเมื่อเขามีพื้นที่มากก็ต้องจ่ายมากมีพื้นที่น้อยก็จ่ายน้อยเพราะนั้นเราไม่ได้ขึ้นราคา
ก็คือสรุปว่าไม่ไม่ได้ขึ้นราคานะครับซึ่งก็มีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไรครับว่าตลาดสดมหาราช หรือ ขาไฟในตลาดสดมหาราชนี่ครับถ้าได้ข้าวมาอีกเนี่ย พี่น้องฝากมาบนมานะครับว่า คือไฟไม่ค่อยสว่างนะครับข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรขาไฟ สูงข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับ
ครับอันนี้ต้องต้องยอมรับนะครับ ว่าตัวตลาดสดมหาราชนี่นะ เรามีแผงตั้งพันห้าร้อยแผงเนี่ยนะและมีผู้ค้านี่ก็แปดร้อยกว่าราย นี่การใช้ไฟพี่น้องก็ลองนึกภาพเอาว่าถ้าเรามีบ้านไร่หลังนะครับ เราต่อหม้อมาหม้อเดียว ลงมานะและใช้บ้านไร่หลัง พอใช้ไปนี้แล้วครับค่าไฟมันก็สูงกว่าแล้วเพราะจำนวนของยูนิตที่ใช้มันสูง ค่าไฟนี่เรียกว่าค่าคิดแบบก้าวหน้า เช่นเดียวกันตลาดสดมหาราชครับ มีตั้งแปดร้อยห้าสิบกว่าแผง เพราะนั้นหม้อกลางนี่ครับแล้วต่อมาเป็นหม้อย่อยก็แน่นอนตรงนี้ครับมันจะคิดอัตราก้าวหน้าซึ่งแพงแต่อนาคตครับตัวนี้เรายังบอกยังเคยคุยกันว่าแต่ถ้าพันนี้เราติดตั้งหม้อโดยตรงเลยเตือนไฟเข้ามาแต่ว่าขาติดตั้งหม้อมิเตอร์เหล่าบางคนว่าไม่อยากจะเอาแบบนี้ คิดไปนี่ครับว่าในส่วนของตลาดสดมหาราชเนี่ยนะครับ หลังคานี่สามารถที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์ได้ เดี๋ยวลองแลนะครับว่าถ้าเราสามารถติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ได้นี่เรื่องไฟแสงสว่างนี่นั้นอาจจะใช้น้อยลงเรื่องไฟแสงสว่างตามพี่น้องนะครับอาจจะลดลงอะไรต่างเป็นต้นนะครับ ส่วนไฟได้ภายในนะครับหลังคาเพดานนี่สูงตอนนี้เราคิดเตรียมไว้แล้วครับว่านโยบายก็คือว่าเพิ่มแสงสว่างโดยเปลี่ยนหลอดจากหลอดนีออนครับเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ตลาดสดมหาราชนี่ก็จะมีแสงสว่างนอกจากนั้นครับ เราได้ให้เงินไปนะครับสองปีประมาณก็คืองบที่เราประกวดธรรมาภิบาลนะครับสองปีนี้ให้เป็นล้านเลย ปรับปรุงตลาดให้เป็นตลาดศิลปะคือสร้างความงดงามให้เป็นตลาดน่าซื้อตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องในตลาดนะครับว่า เขามีความ เห็นเป็นประการใดหรือว่าให้ความร่วมมือเป็นประการใดนะครับต่อไปก็เราต้องบอกว่าการจัดรูปแบบนี้ถ้าตกแต่งร้านให้สวย คนก็อยากจะซื้อมันก็น่าซื้ออันนี้ก็จะเข้ามาคุยนะครับในโอกาสต่อไปครับ
ครับ อ่าเรื่องสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของวัดปานุราช มีกระแสข่าวปล่อยออกมาว่า วัดปานุราชนี่ครับไม่พัฒนาเท่าที่ควรเพราะเทศบาลไม่สนใจอยากจะทราบข้อเท็จจริงว่าการพัฒนาวัดเนี่ยเป็นหน้าที่ของเทศบาลหรือไม่หรืออย่างไรครับ
ครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่พี่น้องอาจจะไม่เข้าใจครับ วัดนี้เป็นนิติบุคคล ที่บ้านเองนะครับเราก็ให้การสนับสนุนครับ แต่ว่าจะจัดงบประมาณไปให้เนี่ยมันทำไม่ได้ เราเคยทำนะครับหลายปีก่อนพี่น้องนึกสภาพแลว่าวัดโพคาอยู่ธรรมานะครับ สมัยนั้นเนี่ยเขาสร้างโบสถ์ไหม ผมก็ได้อนุมัติ งบไปนะครับหนึ่งล้าน ให้ไปสร้างสื่อกระเบื้องหลังคาโบสถ์นะครับมาติด ก็ปรากฏว่าหลังจากทำไปได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาเรียกเงินคืน ว่าไม่ใช่หน้าที่ของของเทศบาล ผมก็เลยบอกว่าถ้าเรียกเงินคืนนะครับอะไรทำเพื่อบอกให้พ้นคืออะไร คือว่าถ้าเราเอามานะครับเอาไปไว้ในกระเบื้อง คือถ้าเอาเอาเงินคืนนี่ก็ต้องต้องล้านหนึ่งจ่ายคืนเพราะท่านก็ทอดกระเบื้องมานะครับพาไปไหว้เทศบาล ทีนี้บอกว่าแบบนี้จ้ะฉันฝากไว้ที่หลังคาโบสถ์วัดก่อนเลยกันไม่รู้ไปไหว้ตรงไหน ผลสุดตอนหลังครับเราข้อยกเว้นระเบียบถึงได้แต่ปัจจุบันนี่ครับไม่ได้เลย พี่น้องอาจจะเห็นนะครับวัดแก้วนี่เขาพัฒนาจัง นะแสดงว่าเทศบาลนี่พัฒนาตอนตอนบอกแล้วนะครับว่า ทางวัดแก้วเนี่ยครับเขามีรายได้จากทรัพย์สินมีรายได้จากตึกอาคารพาณิชย์นะครับ ปีหนึ่งไปเกือบสิบล้านนะครับบางปีก็สิบกว่าล้านพอถ้ามีการต่อสัญญาครับ คู่ห้าหนึ่งเนี่ยครับขาต่อสัญญาเนี่ยสามแสนวัดได้นะครับสามแสนและห้าเดียวเวลาการเช่าก็ยี่สิบห้าปีถึงสามสิบปี เพราะวัดแก้วมีงบมีเงินจากรายได้ตรงนี้ที่ใช้พื้นที่เรียกว่าเขตจัดหาประโยชน์ เอาเงินนั่นแหละไปพัฒนาเทศบาลไม่ได้เข้าไปพัฒนา ส่วนวัดปานุราชเองนะครับ ตรงนี้ต้องขอบคุณปาบุญปาบุญปานุราชนะครับที่ได้ยกที่ดินให้และขอบคุณคุณชวนที่ได้รวมกันนะครับในการซื้อที่ดินบริจาคให้วัดทีนี้วัดก็ได้พัฒนาผลเรื่องนี้ครับเมื่อวัดไม่มีผลประโยชน์อื่นใดจากทรัพย์สินของวัดนะครับก็ต้องคอยเป็นคอยไปแต่ว่าด้วยศรัทธาของพี่น้องประชาชนนะครับก็เห็นได้ว่าวันนี้ทางโบสถ์หรือว่าทางด้านของบริเวณรอบนะครับที่จะสร้างทางเจดีย์นะครับก็ได้มีความ เกิดแรงศรัทธาจากพี่น้องที่ไปทำบุญนะครับที่เข้าไปปฏิบัติธรรมตรงนั้นนะครับได้ช่วยกันบริจาคคนมาจากอื่นก็บริจาคนั่นก็คือเป็นภาพตรงนั้นบอกว่าเทศบาลเข้าไปทำไม่ได้แม้กระทั่งวัดโพคาหรือวัดควนสบายก็เช่นเดียวกันครับเราไปทำไม่ได้
ครับก็วันนี้ก็ขอจบรายการโกเงาชวนคุยครั้งที่สี่ไว้เท่านี้นะครับแล้วก็พี่น้องอย่าลืมนะครับวันศุกร์ที่ยี่สิบหกมีนานะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาตอนเย็นที่ลานประติมากรรมปูดำนะครับทางกลุ่มพัฒนากระบี่จะเป็นจะจัดการปราศรัยใหญ่นะครับก่อนมีการเลือกตั้งนะครับเราจะปราศรัยอย่างสร้างสรรค์ แล้วเน้นเรื่องนโยบายนำเสนอกับพี่น้องประชาชนที่พี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ ก็ขอลาไปก่อนครับขอบพระคุณครับสวัสดี
ขอบคุณครับ